สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาสอนวิธีการ โอนเงินจาก Bitkub ไป Gate io นะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะครับ ทำไมถึงต้องโอนเงินจาก Bitkub ไป Gate io นะครับ เพราะว่าใน Gate io นี่จะมีเหรียญมากมายนะครับ เหรียญจำนวนมากให้ไปซื้อ วันนี้ก็เลยจะมา แนะนำวิธีหรือวิธีการโอนนะครับอันดับแรกนะครับ เรามาที่ตรงนี้เลยครับ มาที่กระเป๋าเงิน มาเงินของฉัน อันดับแรกเราต้องฝากเงินก่อนนะครับ เป็นเงินบาทตรงนี้ เงินบาทตรงนี้เราก็กดไปที่ฝากกันนะครับคำว่าฝากเงินไป กดไปนี่นะครับ เราก็จะใช้เป็น QR code นะครับ เราก็จะฝากไป เอาเท่าไหร่ดี อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างทดลอง เอาสัก300ก็พอ เราก็ติ๊ก ทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด ยืนยันการฝากเงินนี่นะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้ เราก็จะเอามือถือเราที่ชื่อตรงกันนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษตรงกัน ในกรณีที่เปลี่ยนชื่อต้องเอาชื่อล่าสุดนะครับ ต้องดูดีๆตรงนี้ ไม่งั้น ก็จะมีปัญหานะครับหลังจากนั้นเราก็มาเอาสแกน QR code เอามือถือสแกน QR code ไป อันนี้คือ ฝากเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากเข้าไปเรียบร้อยแล้วนี่ตอนนี้เห็นไหม เงินเข้ามาแล้ว300หลังจากนั้นเงินเข้ามาแล้วเรามาที่คำว่าตลาดซื้อขายเนี่ยครับ ด้านบน ตรงเขียวๆเนี่ยครับ ตลาดซื้อขาย ผมจะแนะนำเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ว่าค่าธรรมเนียมถูกมากๆ และ เราจะซื้อเหรียญตัวนี้นะครับ ก็คือเหรียญ IOST นะครับ ค่าธรรมเนียมคือ1เหรียญ คือ1เหรียญ IOST เนี่ยคือเป็นค่าธรรมเนียมจะกี่บาทก็ช่าง โอนไปกี่บาทก็ช่างก็ค่าธรรมเนียมก็คือ1เหรียญ IOST หลังจากนั้นเราก็มาซื้อเลย ซื้อเป็นราคา Market 300 บาทใช่ไหมเราก็ ใส่ไปเลย กดที่ตัวไอเนี้ยเขียวๆเนี่ย300 กดเลย300 บาท เราก็ซื้อไปปุ๊บซื้อแล้วเราได้กี่เหรียญเนี่ย มาดู ซื้อมาแล้วได้เนี่ยนะครับ223เหรียญ หลังจากนั้นเราก็มาที่กระเป๋าตังค์ใหม่นะครับ กระเป๋าตังค์ มาที่เงินของฉัน เห็นไหมครับ เงินตรงนี้หายแล้ว เงินไทยบาทตรงนี้ search เอานะครับ IOST เนี่ยครับ เราก็มากดที่ถอนเหรียญ กดที่ถอนเหรียญนะครับ กดที่ถอนเหรียญ เนี่ยครับ เขาก็จะมีบอกว่าตอนนี้เรามีกี่เหรียญ มีทั้งหมด 223 เหรียญ เราก็กดฉันได้อ่านและรับรู้คำเตือนไป ต่อไปเราไปที่เว็บไซต์ Gate io นะครับ ผมก็จะไป Gate io เพื่อไปเอารหัสIOST ผมนี่นะครับ สมมุติอันนี้คือเราเข้ามาที่เว็บ Gate io แล้ว เว็บ Gate io แล้ว เรามาที่เว็บ Gate io แล้ว เราก็มาที่เติมเงิน จะพาไปแบบช้าๆนะครับ แล้วก็มาพิมพ์ดู IOST พิมพ์แล้วนะครับ IOST เราก็เลือกตัวนี้แหละ แล้วก็ก๊อปตรงนี้นะครับ เนี่ยคัดลอกตรงนี้ครับ คัดลอกไอตัวแรกที่ว่า Gate IO SOT นะครับ คัดลอกตัวนี้ไป แล้วก็ไปที่เว็บไซต์ Binance นะครับ เอามาใส่ตรงนี้ ใส่ตรง IOST address ใส่ไปครับเราจะบันทึกก็ได้นะครับ ถ้าเราอันนั้นใช้บ่อยๆ แต่อันนี้เราจะยังไม่แนะนำต่อไปเอาไอ้ตัวนี้ครับ Memo เนี่ยครับ Copy เหมือนกัน คัดลอกเหมือนกัน คัดลอกไป มาใส่แล้วก็วางเลยครับ เห็นไหมนะครับเราดูนะครับ เขาบอกว่าถอนขั้นต่ำ2 IOST ค่าธรรมเนียมก็คือเห็นไหม1 IOST IOST ตอนนี้ 1.3 บาท ถือว่าค่าธรรมเนียมเราจะโอนกี่บาทก็แค่ 1.3 บาทเอง เราจะโอนไปทั้งหมดคือก็คือจริงๆอะมันลองดูมันจะได้แค่คุณจะได้รับก็คือเนี่ยครับ222 IOST เพราะว่ามันเป็นค่าธรรมเนียม 1 IOST เราก็โอนนะครับ กดถอนไปเลยเช็คจริงๆเช็คเลขหน้าเลขหลังนะครับ เลขหน้าเลขหลังของไอตัวกดถอนไปเลย เราก็ต้องมาใส่รหัส OTP รหัส OTP ใส่รหัส OTP ไปเราก็ต้องกดคอกันนะครับ กดคอรหัส OTP เราก็ได้รหัส OTP มาแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาเอารหัสที่เราล็อก2ชั้นไว้ของ Google นะครับรหัสเราก็กดตกลง เราก็รอนะครับ รอสักครู่หนึ่งต่อไปเราก็ไปยืนยันอีเมลนะครับ พอดีผมจะใช้ในมือถือนะครับ ยืนยันอีเมล ก็คือเข้าไปในเมลที่เราลงกับ Bitkub ไว้ครับ แค่ไปกดยืนยันแค่นั้นเนี่ยครับ ผมก็แค่กดมันในเมลแค่กดยืนยันเฉยๆ ก็กดยืนยันไป เนี่ยครับ พอกดยืนยันแล้วเราลอง refresh ดูนะครับ ลอง refresh ดู ลอง refresh ดู เนี่ยครับ ตอนแรกมันจะบอกว่ารอการยืนยันจากอีเมลใช่ไหม ตอนนี้มันก็ขึ้นแล้วว่ากำลังดำเนินการ เราก็รอครับ ประมาณไม่เกิน 10 นาทีครับ IOST เร็วมากครับ ถ้าเทียบกับเหรียญอื่นๆ เดี๋ยวเรารอสักครู่ เราก็มาดูตรงนี้ครับว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย สถานะเนี่ย ถ้าสำเร็จเมื่อไหร่ เราก็ค่อยไปดูเหรียญที่อยู่ในGate.io นะครับ เราก็รีดูครับช่วงนี้น่าเร็วมากเห็นไหมครับ ไม่ถึงนาทีก็เสร็จแล้ว เนี่ย ไม่ถึงนาทีก็โอนเสร็จแล้ว200เหรียญเรามาดูนะครับว่าเงินเราเข้ายังเราโอนมา เนี่ยครับ เราก็เข้ามาที่ IOST เข้าแล้วครับ เนี่ยครับ 2อะไรเนี่ย222เหรียญนะครับที่โดนหักค่าธรรมเนียมไป1 IOST เข้ามาแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัว IOST นะครับ ไปเปลี่ยนเป็น USDT หลังจากนั้นเราก็ไปที่เนี่ยครับเดี๋ยวมาที่การซื้อขายแบบทันที เราก็จะเปลี่ยน IOST เป็น USDT ก่อนนะครับ นี่นะครับพิมพ์มาเลย IOST เราก็จะมาเปลี่ยนเป็น เนี่ยครับกดไปเลย เดี๋ยวนะดูก่อนว่ายังไง เราก็มากดนี้เลยนะครับ 100% ขายไปเลย เพื่อให้ได้ IR ไม่ใช่เพื่อให้ได้ USDT แล้วกดขายไปเลย เรียบร้อยนะครับเราลองดูว่าได้ยัง ได้มา 8.483 USDT นะครับโอเค เนี่ยครับเราก็ได้มาแล้วเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วก็คือ ได้มา 8.483 USDT นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาซื้อเหรียญเรามาดูราคาตลาดก่อนเนี่ยครับทำไมเหตุผลทำไมถึงต้องมาเทรดที่ Gate.io ไม่แต่ไม่ได้แนะนำนะครับคือ ให้มาดู เรามาดูนะครับว่า Gate.io นี่ คือทำไมต้อง Gate.io เพราะเนี่ยครับเหรียญคือเยอะมาก ดูเราอาจจะมาดูแพลตฟอร์มสกุลเงินดู DeFi Metaverse คือมีจำนวนเหรียญที่เยอะมากครับ NFT เงี้ยครับเหรียญมีม Polkadot พวกเนี้ยครับ เนี่ยครับจะมีเยอะมากเลยแต่เราจะให้ทันกระแสช่วงนี้ Metaverse กำลังมาเราก็ต้องเหรียญ Metaverse เนี่ยครับ เราจะมาเหรียญที่อะไรดีอะไรดีอะไรดี เดี๋ยวเราจะไปที่นี่ครับ ราคาอะไรเนี่ย เห็นเขาว่าเป็นเหรียญของแม่ อะไรนะมาร์คไม่ใช่มาร์คชื่ออะไรวะช่างมันนึกไม่ออก เดี๋ยวเราจะมาเรากดที่ซื้อขายได้เลยกดที่ซื้อขายตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้แล้วตอนนี้เห็นไหมเรามีที่ 8.466811 USDT เรากดซื้อเลย 100% ปุ๊บเห็นไหมครับปริมาณการซื้อเราก็ได้ 1,504 ราคาเราก็ซื้อเลยซื้อไปเลยแล้วก็กด ซื้อเข้าราคา ปริมาณสูงเกินเกณฑ์ เราต้องลดลงหน่อยเพราะว่า เงินเราไม่พอ อาจจะเป็น 1,500 พอดี ซื้อเข้าเลยยืนยันคำสั่งซื้อเรียบร้อยครับได้มาแล้วเหรียญราคา 1,500 เหรียญนะครับ 8.23 USDT ถ้าอย่างกระดานอื่นๆจะยังไม่มีนะครับเหรียญตัวนี้เพราะเหรียญใหม่ๆเหรียญใหม่ๆจะยังไม่มีในกระดานเทรดหลักๆแต่กระดานตัวนี้มีนะครับ Gate.io คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ